รับ เป็นหยัง
เดี๋ยว
อุ้ยอีอันนี้ก็จะแม่นแผน
เอา เจ้าเฮ็ดสาก เจ้าเฮ็ดสากเจ้าเฮ็ดสาก
เฮ็ดสากเฮ็ดหยังเนาะบัดเนาะ
เฮ็ดสากเฮ็ดสากก็สิทาแป้ง
อุ้ยจะแม่นลาวคักแม่ อย่าปาก
แม่ ยากแต่น้ำงัวน้ำข่วย
อีหลีนั่นตัวละนาง เฮ็ดจังไดล่ะเดี๋ยว
มือใด มือใดก็ได้
มือว่านนี่ บักลูกเขยมันมาขออยู่ไดข่วยน่ะ
บ่
เออ
เนี่ยจะให้มันละบ่
อ่ะบ่ได้ให้ตัวนางนี่ยัง
เจ้าอย่าเจ้าอย่าลืมข่อยเด้จะให้มันนั่น
โอ้ยให้จังได
เจ้าได้พิ
นี่ยังบักหลายหนึ่งไผที่ให้หัวมัน มันอยากได้นำ
เจ้าให้มันนี่เจ้าได้พิษกันกับข่อยแท้มันบ่ได้มาหอบหญ้าซอยเจ้าได้นี่
โว้ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นเกี่ยวให้น่ะเนาะ
เอาข่อยก็หอบนี่เด้
บ้านนี้เพิ่นก็ว่า แม่นั่นว่ามันก็แม่นั่นตัวมึงนั่นตัวอันเป็นผู้เกี่ยวหญ้ามาให้กูเอาให้ข่วยกิน
บ่
แท้ๆมันล่ะอยากได้ข่วยนำ
นั่นแล้วมันหัวดี
มันล่ะมีแผนคือหยังได้นั่นอันสองคนมันน่ะ
ลูกเคยเจ้ามันหัวดีคือหยังนี่
อุ้ยอีลูกสาวก็ไปนำกัน
บ่
โอ้
นั่นเจ้าอย่าไปเสือมันได
เพิ่นมาเถียงเอานำกันกับผัวเพิ่นห้อยแม่สิเอาตีนถีบเอานั่นแล้วเมื่อวานนี่ อุ้ย
บ่
โอ้ ไผล่ะสิไปให้หัวเพิ่น ว่าหลายกูก็เมื่อยน้ำบักลูกเคยนี่ นั่ง ผู้ใดโทรมามันว่าบักน้อยๆ
อุ้ยเจ้าอย่าหลับได้แม่
เอ้า
เจ้าอย่าหลับ
เป็นหยัง
เดี๋ยว
อุ้ยอีอันนี้ก็จะแม่นแผน
เอา เจ้าเฮ็ดสาก เจ้าเฮ็ดสากเจ้าเฮ็ดสาก
เฮ็ดสากเฮ็ดหยังเนาะบัดเนาะ
เฮ็ดสากเฮ็ดสากก็สิทาแป้ง
อุ้ยจะแม่นลาวคักแม่ อย่าปาก โอ้ย
งามยัง
ญาติเขาว่าบ่งามนั่นบ่
เอออย่าปากอย่าปาก ข่อยงามยังข่อยงามยัง
งามคักละมึงนั่น
บ่คือคนหอมหยาแม่นบ่
บ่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  เอาถิ่มหมดล่ะ
โอ้ยเห็นบ่ มันว่างแล้วเจ้าน่ะเป็นน้ำเจ้านี่อุ้ยถือจังไดของเจ้านี่ เห็นบ่มันล่างของข่อยแล้วอ่ะ
มันมันเป็นหยังบานนี่
มันว่างที่ละบักน้อยๆมันว่าง
มันว่ากี่ไร่บอกให้หยัง
มันบ่ทันได้รับที่ละมันว่างก่อนนะ
มันรับบ่ทัน อุ้ย
อุ้ยเจ้านี่เนาะเจ้าโดนๆมันสิโทรมาหาข่อย มันโทรหาเอียนั่นที่นั่นซ้ำมันสิโทรหาข่อยบัดนี้อุ้ย
แต่ละต้นศาสตร์มึงนะ อุ้ยกูก็บอกว่ามึงเป็นหายเป็นเฮือนบ้านนี่แหมโอ้ยจะเป็นเป็นคักนะมึงนั่นมันเบิดเท่านั้นบ่บักน้อยๆนั่น
โอ้ยก็ข่อยนำมันบักโดนนึงเจ้าก็ได้อุตส่าห์เจ้า
โอ้
แหม
ยกูบ่หูเรื่องนะมึงแล้วกูก็ว่ามันมีหลายบักน้อยๆนั่นมึงจะมาสั่งผัวแท้มึงมันสอนจะมันหยังล่ะบักเดียวนั่น
เจ้าไหนล่ะมันจะต้องหาข่อยบัดนี้ เฮ้ยเป็นน้ำเจ้านี่แหละเฮ้ย เสียเวลาเวลา
โอ้ยจนนั้นกูเบื่อลูกกูโอ้ยจะตายน้ำบักน้อยๆโอ้ยสักสี่กับโฮมี่เนาะเด็กหน่อยสมัยใหม่นี่